อ่าทักทายสบายดีพี่น้องเบิร์ดผู้ทุกคนพอกันดีกับพ่อหวันพี่น้องมื้อนี้เข้าครัวพี่น้องเอ้ยอะไรปลานิลมาตัวหนึงพี่น้องนะ ก็สิมาเฮ็ดลองเฮ็ดเบิ่งไอ้ ปลาราดพริกพี่น้องปลานิลราดพริกนี่เครื่องเฮาก็มีครบแล้ว ก็ครบบ่ครบมันมีเท่านี้แล้วพี่น้องเนาะพริกกระเทียม อันนี้น้ำมันหอยน้ำตาลผงชูรส น้ำมะขามเปียก นะกะเพรามะกรูด ปลาเฮาก็ คั่วมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย มีแต่ยังบ่ทันได้บัง เนาะ ยังบ่ทันได้บังยังเหงื่อเกาออกแล้วเนาะ โอเคก่อนอื่นเฮาก็สิไปบังปลาก่อน ไปเบิ่งการทอดปลามันสิทอดได้งามบ่หรือบ่งามเนาะพี่น้องเนาะ อ่าถือว่าสูตรมั่วๆแล้วเนาะคิดอยากกินน่ะนะ มาโอเคเริ่มเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เริ่มเฮาเฮ็ดบังปลาก่อนพี่น้องอืม นะปลาเฮาก็ล้างเรียบร้อยแล้วพี่น้องสะอาดสะอาดแล้ว เอาเหงื่อออกเลยพี่น้องไอ้ปลาเป็นปลาน้ำคอไอ้ ปลาน้ำจืดมันจะไม่กินปลา นะมาบังก่อน ผมว่าบังบังเสียง บังเสียงพี่น้อง เอาตามมาที่บังเลย เนี่ย เอาเอาให้เป็นแบบเอาเลย บังพี่น้องเอ้ย เออบางเสลียงไว้เด้พี่น้องเอ้ยเพื่อทอด ทอดเพราะว่าก็ทอดสดเลยบ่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 ได้ใส่แป้งนะ บางคนก็ใส่แป้งมันบ่มีแป้งพี่น้องเรื่องของเรื่อง ก็สิทอดสดเลยเนาะ อ่ะลองเบิ่ง จะได้งามบ่หน้าตาจะเป็นไงก็ทอดปลาเดี๋ยวมันขึ้นกับการทอดเด้อพี่น้องเนาะ อ่ะ ทางหม้อทอดเลยพี่น้องเอ้ย น้ำมันเฮาก็ใส่หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าปลาตัวละโล อ่ะเอาน้ำมันเดือดเนี่ย ไฟพอดีพอดีเนาะเอาปลาลงมานี่พี่น้องนี่ ปลานิ่นเฮา นี่ นะมาลุ้นกัน มันสิงามหรือบ่งามพี่น้องเอ้ยทอดปลาเลย บ่มีแก๊สพี่น้องเอ้ยคันมีแก๊สมันก็สิทอดงามอยู่อันนี้มันใส่ไฟถ่านเลยเตาถ่านนะพี่น้องเอ้ย นะ สิบปลายนาทีเลยพี่น้องเอ้ยลองเลย อ่าตัวเอา ทอดแบบ ไฟถ่านเตาถ่านพี่น้องเอ้ยอ่ะ ปึ๊บโอ้ยติดหม้อพี่น้องเอ้ย โอ้ บ่งามบ่งามบ่งามเอ้าแต่ก็ยังได้อยู่พยาละ ยังได้อยู่หน่อยหนึง ปลามันกระทะ กระทะน้อย กระทะน้อยกว่าปลา อ่ะก็สิประมาณนี้นะพี่น้องเอ้ย บ่งามปานใดก็อย่ามันเนาะ โอเค ปลาทอดก็ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> ทอดเตาถ่านเนาะเอาสังไหนไหลเนาะพี่น้องเนาะซ้ำนี่ละโอเคละมาเฮ็ดน้ำจิ้มราดมันนี่พี่น้องเอ้ย เนาะ อ่ะเครื่องทำน้ำจิ้มเฮาพี่น้องเอ้ย ส่วนพริกกับไอ้กระเทียมเพราะว่าก็สิปั่นเอา เนาะปั่นพอหยาบๆจักหน่อยเนาะ ปั่นพอหยาบๆจักหน่อยเนาะ เนี่ยพี่น้อง อ่า ปั่นพอหยาบๆพี่น้อง เฮ็ดหลายเติบอยู่ โอเคไปเริ่มเลยบัดนี้ ขั่วเอา เอาเลยบัดนี้ ขั่วไปเรื่อยๆพี่น้องจน จนมันหอมผมเนี่ย โอเค อ่ะขั่วได้ที่แล้ว น้ำมะขามเปียกลงพี่น้อง น้ำมะขามเปียก น้ำตาลกับผงชูรสพี่น้อง ลงเลย ไปเลยหอมเลย ตามด้วยน้ำมันหอย ลงเลย นะได้แล้วพี่น้องเลยหอมแล้ว นะตามด้วย ตัวนี้นี่ ใบกะเพราก็ใบมะกรูดฉีก ผู้ใดมักก็ใส่บ่บ่มักก็แล้วแต่เนาะวันมักเลยเนาะมันสิหอมๆ โอเคเรียบร้อยแล้ว ไปบาดนี้ ราดตอนร้อนๆเด้อพี่น้องเอ้ยมันจะเข้าเครื่อง โอเค มาราดเลยบาดนี้ ปลาราดพริกพี่น้องเอ้ย โอ้ มาเรียบร้อยพี่น้องปลานิลราดพริกเนาะ นะ สูตรสูตรมั่วพี่น้องเอ้ยโอเคมาพี่น้องมากินนำกันพี่น้องอ่าเรียบร้อย
อ่าสบายดีจ้าพี่น้อง
สบายดีจ้าป้าลุง
สบายดีจ้า
มื้อนี้กับพ่อหวันเพิ่นเฮ็ดทอดปลาราดพริกครั้งแรกของเพิ่นเลยมื้อลองซิมมื้อเพิ่นนักเฮ็ดให้กินครั้งแรกที่เป็นตากินอยู่บ่นี่ <laughs> เฮาผัดอิ่มเนาะท้องเนาะ
แกงหน่อไม้
อิ่มแกงหน่อไม้จ้าพี่น้องเอ้ยเอาแล้วมึงมึงเป็นจังไดเนี่ย ฮะเขามาแข็งแท้
แข็งแล้วเพราะว่าเราทอดกรอบเด้
บ่ บ่เกินแล้ววะเนี่ย
อืม
เอา แต่ละคน มันเอาอันมันมาเอายากเด้อพี่น้องเด้อ ไปซีมันนะท้องเอาท้องอ่ะ เอามาเอาถ้วยมาเออ
ค่ะ
แซ่บอยู่บ่ เอาอีกอ่ะ เอา ผู้เฮ็ดและเพิ่นน่ะก็ บ่กินพี่น้องเอ้ย ให้ผู้บ่เฮ็ดนี่แหละกินนี่
เผ็ดๆแซ่บ
เบิ่งซิม ข้าวเอาหลายโพดให้ก่อน
อืม
เอาอีกท้องอ่ะ เนื้อปลาน่ะมัน เออเอา กินกินเด็กๆบัดนี้บ่หวานเฮ็ดให้กินแหละ คอยนะอิ่มพี่น้องว่าอิ่มแกงหน่อไม้เว้าความซื่อนะ เนาะ
น่าจะกินมาคำละ
อืม ฮะกินวัง ขอให้กินสองเทื่อกินกับข้าวอ้นแล้ว แซ่บเนาะแกงหน่อไม้เนาะ
มันจะแซ่บไหม
เนาะนัดแซ่บอะไร น้ำตาลหน่อยหนึ่ง สุดแซ่บ
อืม
เนาะมันเขาข้าวกลมๆเนาะ เอาเองบ่ พวกเก่าเขาหลายแท้
กินหมดแล้วแซ่บ
อืมอืม กินอิ่ม ท้องสักเครื่องบ่มื้อน่ะ
เดี๋ยว
มื้ออื่นนะโรงเรียนเขาเนาะ เรียนหนังสือเด้อกินแล้วกับน้องนัดเด้อ บ่ซักเครื่องที่แล้วแหละ
เดี๋ยวฟันแผล
เออมันคือไว ให้จวดจวดจวดรถบ่ มันว่า เฮ็ดมันสะอาดได้
เดี๋ยว
เขาก็ตากเรียนกันอยู่เครื่องเฮา
อืม ได้อยู่แล้วผมโทรจากเชือกเนาะ
เป็นไงแซ่บอยู่บ่
มันจะแข็งผลเหรอ
แล้วทอดกรอบหมดบ่
อืม
ทำนี่แหละ
กรอบเกิน อ่าตักเป็นหมดอ่ะ โอ้ไปแกงไปยังอยู่แกงแล้วนะ เออนี่แหละเดี๋ยวมันก็นี่ ใส่พลัง อ่ะเล่นบอก
อืมห้องมัน
เออเออ มันแข็งลูกเลยแค่คือเก่า เจ้าแมนฟันยังไงเมื่อคืนนี่มันมันกัดมือตอง เอาสี่ซะ ง่ายกว่าเนาะ นี่ เอาท้องเอา เออเอา เอาโลด
โอ้ย
โอ้ย
ตกใส่แบบ
ป้าลมหนาวเข้ามาเลยเด้อพี่น้องเด้อ หนาวแล้วจ้าหนาวแล้วบัดนี้หนาวแล้ว เสื้อกันหนาวเด้อเด็กๆเด้อ เริ่มหนาว
ทอดได้สองแบบเนี้ย
บ่หนาวบ่ทองจะหนุ่มเถอะ อืม
มันอยากจับเครื่องทอด
บ่
เนี่ยเหมือนจะออก
มันกระซักเครื่องกันบ่ มันกระซักมือ ยองๆนี่ปั่นแห้งกันบ่ลูก
สักคิวมันตลอด เสือขาวหอม
บ่ลองนี่นะต้องเลย ถูมือได้แป้งถูถู บอกเกิน
อ่ะ แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
เอาโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็จะลาไปก่อนพี่น้องเลยขอบใจทุกไลค์ทุกเมนพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันนะสบายดีสบายดีบ๊ายบาย